ครับก็สวัสดีครับ TCG grammy กันอีกแล้ว วันนี้จะมาแนะนำวิธีเลือกซื้อของมือใหม่กันนะครับ ว่าควรซื้อกล่องไหน ควรจะซื้อว่าแบบเริ่มยังไง อยากเล่น World นี้ควรซื้อบล็อกไหน ก็จะมาแนะนำการเลือกซื้อกล่องไม่ให้ซื้อผิดกันนะครับ จะได้ไม่เปลืองตังค์หรือว่าเปลืองเงินของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณผู้ปกครองจนเสียเปล่านะครับ เริ่มก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักการ booster หรือว่า trial ของ Buddy Fight กันอย่างย่อๆนะครับ 1 ก็คือชุดเริ่มต้นนั่นเองครับ เราสามารถซื้อ 1 กล่องเพื่อเริ่มได้เลยเล่นได้เลย หรือว่าซื้อ 2 กล่องก็จะเก่งขึ้นนะครับ เก่งมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นยกตัวอย่างก็คือมี SD ครับ อย่างแรก SD อย่างที่ 2 TD อย่างที่ 3 เป็น SS นะครับ ซึ่ง 3 อย่างนี้ย่อมาจาก Starter Deck Trial Deck แล้วก็ Starter Deck นะครับ คงไม่งงกันเนาะ แล้วก็ สามารถเปิดได้ 1 กล่องเล่นได้เลย หรือว่าจะเปิด 2 กล่องเพื่อเก่งยิ่งขึ้น อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น world เดียวนะครับ แล้วก็สามารถเปิดปุ๊บเล่นได้เลย ไม่ต้องเสริมหรือว่าอะไร แต่ก็จะเก่งไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ตามสไตล์ deck พร้อมเล่นเนาะ ก็จะไม่เก่งเท่าไหร่ โอเค อย่างแรกเราอย่างที่ 2 เรามารู้จักกับ BT หรือว่า Booster Deck นะ ไม่ใช่ Boost เออไม่ใช่ Booster Deck BT ก็คือ เออถูกแล้ว BT ก็คือ Booster Pack นั่นเองครับ ว่าแล้วก็มี EB EB ก็คือ Extra Booster UB ก็คือ Ultimate Booster นั่นเอง Booster คืออะไร Booster ก็คือชุดการ์ดที่จะทำให้เสริมจาก deck เริ่มต้นของเราให้ดียิ่งขึ้น เก่งยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นเองก็คือ สมมุติเราเปิด TD มา 2 กล่องเนี้ยแล้วมันแบบมันไม่เก่งเท่าไหร่ เราอาจจะซื้อ BT เพิ่มอีกสัก 4 กล่องของ World นั้นๆ หรือว่าเป็น EB ที่ออกมาของ World นั้นๆ แล้วทำให้เสริม deck ของเราตามสายตามอะไรที่เราเล่นได้มากยิ่งขึ้นทำให้ deck เก่งยิ่งขึ้น แล้วก็ เพิ่มความหรูของ deck นั่นเอง <laughs> โอเคจำได้ไหมมี BT EB UB ข้อควรถ้าจะซื้อนะครับ ควรจะซื้อเป็น 2 กล่อง หรือว่าจะเป็น 4 กล่องก็ได้ เอาให้มันเป็นคู่ ถ้าเราซื้อกล่องเดียว แล้วผสมกับ TD อีกหนึ่งกล่องเนี่ย เท่ากับ BT อ่ะ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่า TD พวก Starter Deck อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะให้การ์ดซ้ำมา 2 ใบ 3 ใบ 4 ใบ หรือมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น BT EB UB ของประเทศไทยเนี่ย ซึ่งทำเป็นแบบ Complete Box นะครับ จะมีแค่อย่างละใบนะครับ เท่ากับเราซื้อ 1 กล่องเราก็ได้แค่ 1 ใบ อย่างละใบ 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 ถ้าเราอยากได้การ์ดสมมติ ผมอยากได้เบา อยากได้ดำเยอะๆ อยากได้บัตก็ต้องซื้อ 4 กล่องนะครับ เพื่อให้เรามีการ์ดซ้ำทำให้เราโอกาสจั่วได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง หรือว่าเอาตามทรัพยากรตังหรือว่าตังในกระเป๋านั่นเอง ถ้ามีพอก็จัดเยอะ ถ้ามีน้อยก็จัดค่อยๆค่อยๆจัดนะครับ ค่อยเก็บเงินซื้อไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างของ TD ไว้ตรงนี้ ตัวอย่างของ BT ไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ UB นะครับ ไปเลือกซื้อกันได้ หรือว่า จะมี Exclusive ของเฉพาะของประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็น CD นั่นเอง CD คือไม่ใช่ CD ที่เป็นแผ่นนะ CD ก็คือ Character Deck นะครับ มาจากกล่อง 49 บาทนั่นเอง ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว 49 บาท 59 บาท ก็จะเป็นรีของภาคเก่ามาให้ใช้นะครับ เพื่อบางคนงบน้อยแต่อยากฝึกเล่น เล่นไม่เป็น มีงบน้อยก็ซื้อกล่องนี้กล่องเดียวได้ครับ ลองเล่นก่อน ถ้าติดใจก็ค่อยซื้อ booster ซื้อ EB มาเสริมกันต่อ
My name is Jeff.
แล้วก็ยังไง sleeve sleeve นี่ก็น่าพูด sleeve ก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่จำเป็นต้องมีไหมก็มีก็ดีกว่า ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ก็มีก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าเราสามารถใส่ไปใน deck ใส่ไปในการ์ดของเรา อย่างเช่นตัวอย่างครับ อันนี้เป็นของ Bushiroad นะ เป็นของ Line Attack on Titan ก็คือเราสามารถใส่เพื่อคุมการ์ดของเรานั่นเอง คุมการ์ดเพื่ออะไร เพื่อให้การ์ดไม่มีรอยครับ การ์ดไม่มีรอย และเวลาการ์ดโดนน้ำการ์ดก็จะไม่เปื่อยนั่นเองทำให้คุณภาพการ์ดของเราไม่เสื่อมไปตามกาลเวลา อาจจะเสื่อมแต่เสื่อมน้อยลงทำให้มันเสื่อมช้าลงนั่นเอง ก็จะไม่มีรอยยับหรือรอยอะไร ถ้าเราใส่ไว้ในซองแล้วเราเล่นดีๆนะ ไม่เล่นแรงหรืออะไร อย่างที่สี่ อย่างที่สี่และอย่างที่ห้าแล้ว นี่ครับ เรียกว่า deck holder เป็นกล่องเก็บการ์ดนั่นเองง่ายๆเลย มันก็คือกล่องใส่การ์ด แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบเปิดปิดง่ายนั่นอย่างนี้ แล้วก็ใส่ deck แล้วเราก็ใส่ได้เลย หยิบมาได้เลย จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ครับ แต่ว่าซื้อก็จะดีกว่าเนาะ อุดหนุนทำให้คิดอ่านคิด วงการการ์ดดำเนินต่อไป เรื่อยๆ มีการ์ดใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ เป็นเสริมภาษาไทยออกมาเรื่อยๆ ไม่งั้นก็จะไม่มีลิขสิทธิ์ภาษาไทยดู <laughs> โอเคต่อดีกว่า เรื่องดราม่า ก็จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าควรซื้อไว้ไหนกล่องก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าลูกน้องๆเก็บเงินซื้อแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วนะครับ แค่กล่องเก็บการ์ด ส่วนใหญ่ก็จะราคาประมาณ100 บาทเองเท่านั้น เก็บวันละ10 บาท10 วันเอง20 บาทก็แค่5 วันเองนะ ลองเก็บจากไอ้นี่ เงินไปโรงเรียนวันละ20 บาทก็พอ ส่วนที่เราจะไปกินขนมก็แยกไว้นะ เงินกินขนม เงินไปโรงเรียน เงินเก็บ เงินออมอะไรงี้ก็แยกไว้ เงินซื้อการ์ดก็แยกไว้อีกทีนึงซื้อได้ครับ แต่ต้องซื้อควรพอประมาณเนาะ แล้วก็ไม่ลำบากตัวเองแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ อย่างสุดท้าย storage นี่เอง มันก็คือกล่องเก็บใส่ deck holder นั่นเอง เป็นกล่องไว้เก็บขนาดใหญ่ ไว้ถ้าแบบเราไปไหนง่ายๆ แล้วก็จะพกนี่ ถือกล่องเดียวจบเลย ทำให้เราไม่ต้องมายุ่งยากถือทีละกล่องทีละกล่องนะครับ โอเค เรามาทบทวนกันนะ TD ก็คืออะไร TD ก็คือ Starter Deck เริ่มเล่นได้เลย เปิด 2 กล่อง เล่นได้ เปิด 1 กล่องก็เล่นได้ 1 กล่องก็เล่นได้เลย BT EB UB คืออะไร BT EB UB ก็คือกล่องเสริมการเล่นของ TD แรกนั่นเองครับ เพื่อทำให้ deck เก่งขึ้นเท่ขึ้น แล้วก็มีตัวเก่งๆมาเสริม deck มากยิ่งขึ้นครับ CD คืออะไร CD ก็คือ deck เริ่มต้นสำหรับผู้งบน้อยนั่นเอง แล้วก็สามารถรีของเก่าทำให้บางคนแบบสมมติตามหาตำนานราชันมังกรจ่าย2เลือดจั่ว2หาไม่ได้สักที ไปซื้อของกล่อง Ancient World ครับก็จะมีรีมาให้นั่นเอง ก็คือดีมากนะครับ เพราะว่าของไทยเราทั้งถูกทั้งหาง่ายทำให้แบบ คนมาเล่นใหม่ก็จะได้แบบเก็บตามง่ายๆนั่นเอง ไม่ต้องไปตามหาภาคเก่าแพงๆนะครับ โอเค วันนี้ได้ไปเยอะเลยใช่ไหม ผมก็พูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ย โอเค เป็นไงกันบ้าง ตัวอย่าง TD นะ ผมก็จะขึ้นไว้ ปุ๊บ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  จะขึ้นไว้เยอะๆเลยนะ เผื่อชอบเบอร์ไหนหรือว่าอะไรก็ไปเลือกดูกันได้เลย BT ก็จะ ลงมาแบ่งๆลงมานะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ตอนนี้ TCG grammy มีเพจแล้วก็ฝากไปกดติดตามด้วย อย่าลืมนะ ไปกดติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กด follow จัดไปมีอะไรกดหมด โอเค
Help me!
บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ วู้ฮู้